มันยังฟุ้งอยู่รู้สึกไหม นะฟุ้งก็รู้ว่าฟุ้งนะแล้วก็หายใจเข้าพูดออกโทของเราไปเรื่อยๆ ฟุ้งก็ฟุ้งไม่ว่ามัน แล้วมันก็สงบเองแหละ นะ ทำได้ดีนะเบอร์สี่ วิธีที่เบอร์สี่ทำนะก็คล้ายๆที่หลวงพ่อทำตอนเป็นโยมอะ หลวงพ่อทำอานาปานสตินี่แหละ นะแล้วก็รู้ทันจิตไป แต่เบอร์สี่ยังชินที่จะบังคับจิตให้นิ่งนะ มันจะแน่นๆอย่าไปบังคับมัน นะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติอย่าไปแต่งมันอย่าไปปรุงแต่ง ตรงนี้เราไปรวบจิตเข้ามานิดนึงละ ดูออกไหมเมื่อกี้เนี้ย พอคิดถึงการปฏิบัติก็ดึง นะ อย่าไปดึง รู้อย่างที่มันเป็นนะรู้ไป แต่แทนที่จะรู้ตาหูจมูกลิ้นกายใจกระทบนะก็เหลือแต่หายใจ เข้าพูดออกโทอะไรเหลืออันเดียว นะแล้วจิตมันเป็นไงก็ปล่อย อย่าไปแทรกแซงมันเดี๋ยวแป๊บเดียวก็สงบแล้ว ทำได้ดีนะเห็นไหมความเบิกบานมันผุดขึ้นวับหนึ่งเนี้ย นั่นแหละดูไปอย่างนั้นแหละ มันเกิดเองเห็นไหมเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับ สภาวะอื่นๆสุขทุกข์ดีชั่วทั้งหมดแบบเดียวกับไอ้ตัวความสุขตะเกียผุดแล้วก็ดับนะ ดีทำได้ดีนะ เบอร์ห้า
เบอร์5ทำในรูปแบบด้วยการสวดมนต์วันละ 10-15 นาที กลางวันทำงาน พยายามรู้ลมหายใจเข้าออก ทำสมาธิ ทำความสงบได้น้อย และพยายามรักษาศีลห้าให้ดี กราบขอกรรมฐานที่เหมาะกับตนเองค่ะ
ที่ทำอยู่ก็ใช้ได้นะมันอยู่ที่ว่าทำให้สม่ำเสมอเท่านั้นแหละ นะปฏิบัติอยู่เนี่ยใช้ได้นะ จิตใจก็พัฒนาดี แต่เวลาทำจิตสงบนะอย่าไปแต่งจิตให้เคลิ้ม นะเบอร์ห้ายังมีการแต่งจิตให้มันจะอยากให้มันสงบนะแต่ไปทำให้มันเคลิ้มเคลิ้ม ครึ่งหลับครึ่งตื่น นะไม่เอา ลืมตาสิ สังเกตไหมว่าจิตมันเบลอๆอยู่นิดนึง ตอนที่เราทำสมาธิแล้วเราลืมตาขึ้นมานะ อันนี้แสดงว่าตอนที่เรานั่งสมาธินะมีโมหะแทรกอยู่หน่อยหนึ่ง นะ พยายามเพิ่มความรู้สึกตัวลงไปหายใจด้วยความรู้สึกตัว แต่ไม่บังคับจิตใจสงบก็ได้ไม่สงบก็ได้แต่รู้สึกตัวไว้ นะ มีความรู้สึกตัวดีนะเบอร์ห้าที่ทำอยู่ดีทำอีก นะ ที่หลวงพ่อบอกเนี่ยมันแก้จุดที่พลาดเล็กๆน้อยๆนะ ในภาพรวมใช้ได้ไปทำอีก ตรงนี้หลงคิดแล้วทราบไหม นะ เมื่อกี้จิตมันไหลไปคิดมัน <laughs> หยุดไม่ทำ นะ เป็นคนธรรมดา จิตมันชอบเข้าสมาธินะ เข้าก็ได้แต่อย่าให้โมหะแทรก ตอนที่ทำสมาธิลงไปนะอย่าให้ขาดสติอย่าให้เคลิ้มอย่าให้เบลอ รู้สึกรู้สึกรู้สึกไว้ นะสติมันอ่อนไปนิดนึง สมาธิใช้ได้แต่สติมันอ่อนไป ไปทำอีกนะเบอร์ห้า ทำมาได้ดีแล้วล่ะ เบอร์หก
เบอร์6รู้สึกใจเริ่มมีความสงบมีกำลังมากขึ้น
อืม
เห็นความเป็นตัวเราเกิดขึ้นเป็นขณะแล้วหายไป
อืม
กายกับจิตแยกกัน
อืม
ดูกายเหมือนเป็นสิ่งอื่น
อืม
ดูจิตทำงานไป
อืม
มีจมบ้างเห็นตัวเจตนาเข้าไปดูเพิ่งรู้ว่าจิตชอบไปแช่ในอารมณ์
เออดี
นึกว่าปฏิบัติอยู่แต่ไม่ใช่
อืม
จิตตื่นได้บ่อยขึ้น
อืม
ที่เห็นอยู่ถูกผิดอย่างไรคะ
ถูกนะเห็นบ่อยๆรู้ทันบ่อยๆอย่าไปจมอย่าไป